เป็นกระสอบแล้วยังไม่เชื่องอีกไอ้บ้า อย่างนี้ต้องกินเลนเนตรู้จักเลนเนตปะ ใส่ลูกชิ้นให้กินได้จบเลย กินเลนเนตดีกว่ามั้งไอ้กัน เออ ล่ามโซ่ก็ล่ามแล้วไอ้หามัดก็ดีแล้วสกหลุดประกัดเขาอีก ไอ้ตัวนี้ดุจริงเลยใครเจอช่วยช่วยจับใส่กระสอบแล้วก็มัดให้ดีนะมาส่งผมหน่อย เดี๋ยวจะจับแม่งโยนลงน้ำเลย ทั้งเป็นเลย โอ้โห เลื้อนได้ใจว่ะ คือใครเป็นแฟนมันมาระวังดูให้ดีนะเฮ้ย อันตรายนะคนประเภทอย่างนี้ใครเป็นแฟนในกันน่ะใคร ดูให้ดีไม่ให้ดีนะอย่าไปคบหาสมาคมในคนนี้ผมบอกไปเลยผม รับประกันได้เลยตัวนี้ต้องเลื้อนประเภทว่าขั้นต้องไปศรีธัญญาแล้วทรงแบบนี้เลยนะ ต้องนอนอยู่นั่นแล้วอ่ะคือว่าไม่ต้องกลับบ้านแล้วตรงนั้นอ่ะ พักผ่อนอยู่นั่นเลยตลอดชีวิตอย่าให้หลุดออกมานะเลื้อนด้วยใจ โอ้โห ดูไอดีไม่ให้ดีนะไอท็อปหนึ่งอ่ะไอคนที่พูดที่ชื่อกันอ่ะ อย่าไปคุยกับมันนะผมขอเตือนไว้ก่อนเลยไอ้นี่ เลื้อน เดี๋ยวระวังให้ดีพอคุยไปคุยมามันจะหาว่าเราเปิดอะไรให้มันดูอีกเยอะ ไปพูดหาว่าเราประจานอีกเข้าใจปะ ยูเซอร์ อย่าไปคุยกับมันเลยทางที่ดีอ่ะคนที่มันไม่ดีเราอย่าไปคุยอย่าไปคบหาสมาคมกับมันเลย มันจะทำให้เราเจ็บตัวด้วย เบาหวานผมจะขึ้นยังไงไอ้ข้างข้างล่างบอกว่าเบาหวานผมจะขึ้นนะผมไม่ได้คนอ้วนผมเป็นคนแบบว่าประเภทหุ่นดีเข้าใจปะหุ่นดีไม่ได้อ้วนเข้าใจไหม น้ำหนักหกสิบห้ามันอ้วนปะถามจริงนะสูงร้อยเจ็ดสิบเก้าเนี่ย ถามที่อ้วนไหม นะ อืม มาหาว่าเราเป็นเบาหวาน ผมไม่กินหรอกน้ำตาลผมจะกินหอย ไม่เป็นเบาหวานแน่นอนกินหอยรู้จักปะ กันเอาไง โอ้โหนี่มาแล้วแล้วก็โดนบินโอ้โห หัวห้องไว้อยู่ไม่เป็นไรเรื่องนี้ กัน ถ้าเองห้องนี้ลงแล้วเองจะไปขอห้องไหนก็ต่ออยากจะถามฮะ ไอคนที่ให้ยืมห้องก็โอ้โห อยู่สายเดียวกันหรือเปล่าอยากถามเนี่ยห้องใครกันน่ะ